อันว่าชิ้นเด้อของน้อง
โว้ย ฟังขี้ติล่ะ อ่านว่าที่นักของน้อง
อ่านว่าชิ้นเด้อของน้อง
ก็ฟังขี้เนี่ยติหมอลำลำบ่ถือขี้มาดีนะโอ้ย ไม่
อ่านว่าชิ้นเด้อของน้อง มันเป็นเพียงโอ้ยนักแอว โอ้ยบอกคือคู่พันแล้ว โอ้ยแนวน้องหยดบ่มี พันว่าอาหนอจีบนี้ มันต่อยตั้มบ่สูงสัก ชายได้เดสิมามักสมอลำสิง
สมอลำสิง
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 สมอลำสิง สมอลำสิง เอ่ย ความเป็นจริงคือลำฟอน กลางคืนบ่ได้ อยู่ ไปเป็นหมู่ซุ่มนกเขา ยามมื้อเช้า จังได้นอน อ่อนซ่อนแน่โอ้ยโอ้ยละนา หางเครื่องเต้นค่ะ
เต้นเต้นเต้นออกลีลาพ่อ
ชีวิตเราออกหากินตอนค่ำชีวิตเราออกหากินตอนค่ำเกิดเป็นหมอลำมันต่อยต่ำเหลือเกินไกลหรือไกลก็ต้องไปเพราะเงิน ไกลหรือไกลก็ต้องไปเพราะเงินลำบากเหลือเกินเมื่อต้องเดินทางไกล บ้านไกลถ้าเราไปถึงค่ำถูกด่าประจำว่ามัวทำอะไรต้องเร่งรีบแต่งตัวเร็วไวแทบจะหายใจไไม่ทันบางที มีบางบ้านงานใดไปคำหมอลำโดนด่าซ้ำทำให้เพิ่นคอยคิดแล้วน้อยใจอยู่บ่มีหายอาชีพคนขายเสียงเสียงพยายามไกลบ้าน การลำก็ต้องลำทุกแบบเดี๋ยวนี้เราแทบปรับตัวไม่ทัน บางคนอยากฟังก่อนสร้างสรรค์ปรับตัวไม่ทันบางวันก็มี คนคนเดียวเอาใจคนหมู่มากมันแสนยากลำบากชีวี บางบ้านท่านก็ใจดีๆไปลำทุกปีท่านใจดีทุกอย่าง
อย่าหยุดดูหลายมันบ่ม่วน
ตามใจได้ท่านก่อนได้ได้ทองตามใจได้ท่านก่อนได้ได้ทองหากก่อนได้บอกห้องขอร้องอย่าขอลำบ่ได้บางเทื่อบางที แฟนอย่ามีคำคมจมน้ำเงินจางโปรดอภัยให้ด้วยท่านเจ้าภาพ โปรดอภัยให้ด้วยท่านเจ้าภาพ หมอลำขอกราบเจ้าภาพแสนดี
คือจังขี่กระต่ายไปนี่ล่ะ ขอบพระคุณที่สนับสนุนทุกปีหมอลำแต่ดีก็อยู่ที่ผู้ฟังฟังเอาไว้ เอาไว้อย่าลืมเลยป้าบ่ให้มัน
ชีวิตเราออกหากินตอนค่ำ ชีวิตเราออกหากินตอนค่ำเกิดเป็นหมอลำมันต่อยต่ำเหลือเกินไกลหรือไกลก็ต้องไปเพราะเงิน ไกลหรือไกลก็ต้องไปเพราะเงินลำบากเหลือเกินเมื่อต้องเดินทางไกล บ้านไกลถ้าเราไปถึงค่ำถูกด่าประจำว่ามัวทำอะไร ต้องเร่งรีบแต่งตัวเร็วไวแทบจะหายใจไม่ทันบางทีมีบางบ้านงานใดไปคำหมอลำโดนด่าซ้ำทำให้เพิ่นคอยคิดแล้วน้อยใจอยู่บ่มีหายอาชีพคนขายเสียงเสียงพยายามไกลบ้าน การลำก็ต้องลำทุกแบบเดี๋ยวนี้เราแทบปรับตัวไม่ทันบางคนอยากฟังก่อนสร้างสรรค์ปรับตัวไม่ทันบางวันก็มีคนคนเดียวเอาใจคนหมู่มากมันแสนยากลำบากชีวิต บางบ้านท่านก็ใจดีๆไปลำที่ท่านใจด ทุกอย่าง
มันบ่ต่อเนื่องนะแม่ เอาตามใจได้บ้าเนี่ย
ตามใจได้คันก่อนใดใดท้องตามใจได้คันก่อนใดใดท้องหากก่อนใดบ่คองขอร้องอย่าขอลำบ่ได้บางเทื่อบางทีแฟนอย่ามีคำคมสมน้ำเงินจางโปรดอภัยให้ด้วยท่านเจ้าภาพ หมอลำขอกราบเจ้าภาพแสนดี
ฟังดนตรี
หมอลำขอกราบเจ้าภาพแสนดีขอบพระคุณที่ท่านหนุนทุกปี หมอลำจะดีก็อยู่ที่ผู้ฟัง หวังเอาไว้อย่าลืมไล่ป่าปอยหวังเอาไว้อย่าลืมไล่ป่าปอยหักธดาพรหน่อยน้อยหน่อยน้อยแต่ขอให้อยู่นานทุกหมู่บ้านมีงานอย่าลืมกันรอแต่วันคอยพบ พอสาดอ้ายท่าเจ้า
มันเป็นซาวมันไม่ใช่ดนตรีสดเขาไม่ได้อุ้มลำเรา แต่เฮ้าก็ต้อง คล้ายๆว่าเฮ้าต้องมีไหวพริบนะลูก ไหวพริบ เรื่องเถื่อเศร้ามันสิเบิดแม่ก็ต้องรีบครับแต่แค่ว่าหนู ตอนนี้คือหนูล่ำมันเป็นคือขี่กระต่ายนี่ ขอวอนขอไหว้ขอยังก็ บ่แมนบ่แมน ชีวิตเราออกหากินตอนค่ำ ชีวิตเราออกหากินตอนค่ำเกิดเป็นหมอลำมันต่อยต่ำเหลือเกินไกลหรือไกลก็ต้องไปเพราะเงินลำบากเหลือเกินเมื่อต้องเดินทางไกล บ้านนุกกระโดนเติบได้บ้านไกลถ้าเราไปถึงคำแม่อยากให้มันต่อกันไปเลยนะบ้านไกลถ้าเราไปถึงคำทุกดาประจำว่าบ่ทำอะไร ต้องเร่งรีบแต่งตัวเร็วไวแทบจะหายใจไม่ทันบางที ถ้าจะหยุดก็คือหยุดมองวักมันจะขึ้นล่ำ อันนี้เพราะท่านในขึ้นล่ำหยุดปั๊บ แล้วก็มาหยุดปั๊บมันคือขี่กระต่ายไว้คือคนล่ำบ่เป็นนี่เข้าใจบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอนุต้องต่อเนื่องมาอารมณ์คนมันกำลังจะต่อเนื่องแต่ไม่หยุดปั๊บหยุดปั๊บหยุดปั๊บเหมือน มึงเจอคนล่ำบ่ได้บ่วะเขาก็สิบางสินะ คนเรามันฟังออกนะทุกวันนี้ ท่านเฮาสิหยุด เพื่อจะเศร้าเมื่อยหรือจะของเมื่อย ก็หยุดมองก้อนสีล่ำมันบ่ บาดนี้หยุดหยุดแล้วให้ดนตรีมัน slow ซะก่อนก็ตามใจได้การก่อนได้ได้ทองบาดนี้มันก็สิ เป็นวรรคของมัน วรรคเพลงวรรคลำ บ่แม่นว่าสิไปหยุดปึ๊บหยุดปึ๊บก็คือหยุดปึ๊บแล้วก็คือ อีหยังวะ มันกลายเป็นคนฟังมันกลายเป็นหงุดหงิด มันกลายเป็นหงุดหงิดมันกลายเป็นเหมือนแบบเขาจับได้ ว่าเฮาบ่ได้ก่อนลำหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องมี ไหวพริบมีสปิริตในการ entertain ตรงนี้นะ ต้องหูทักษะของมัน โอเค ก่อนได้อีก